สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้แดน DIY ก็จะพาเพื่อนๆนะ มาทำการซ่อมเจ้าลำโพง สองจุดหนึ่ง Channel ซึ่งตัวนี้ก็มีน้องท่านหนึ่งเอาลำโพงมาให้ซ่อม เขาก็ถามว่าลำโพงตัวเนี้ย ถ้ามันเสียซ่อมได้ไหม ผมบอกว่า ซ่อมได้ ลำโพงอย่างเนี้ยจะซ่อมง่ายซ่อมไม่ยาก แล้วก็มีขั้นตอนการซ่อมที่ว่าไม่ยุ่งยาก ก็สามารถที่จะซ่อมเองได้ แต่น้องก็ถามว่า บอแมน มันมีตัวหนึ่งเสียว่าสั้น แล้วก็ว่าเอ๊ะ มันเสียยังไงล่ะตัวนั้นคุยกันตั้งนานกว่าจะรู้ตัวเสียก็คือ ตัวนี้ท่านผู้ชม ตัวเท่านี้เอง ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์หรือเป็นภาคจ่ายไฟข้างนอกท่านผู้ชม จะเป็นหม้อแปลงแบบ แบบลดแรงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เหลือ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ เอ ซี in ท่านผู้ชม ซึ่งตัวเนี้ย ก็หมายถึงตัวที่มันหายท่านผู้ชม เขาจะเรียกว่ามันเสีย ก็คือมันหายนั่นเอง ก็น่าจะเป็นไฟจากหม้อแปลงตัวเล็ก ประมาณ แอมป์สองแอมป์ท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นไฟ เอ ซี อยู่ คือลดแรงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ให้เหลือ สิบเอ็ดจุดห้า ถึงจะมาเข้าตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็ทำการ rectify ให้เป็นไฟตรงได้อีกทีหนึ่ง เราจะมาลองเครื่องดูก่อนครับว่า เครื่องนี้มันสมบูรณ์หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะหาแหล่งจ่ายไฟมา ทำการทดลองก่อนครับ เดี๋ยวผมจะใช้ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะท่านผู้ชม ตัวนี้จะ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ เป็นแบบ ดี ซี หรือว่าไฟตรงนั่นเอง แจ็คเสียบตัวนี้ก็น่าจะเข้ากันได้ โอเคครับท่านผู้ชมเนี่ยเข้ากันได้พอดีเลย ตัวนี้เป็น ดี ซี ก็จริง แต่ว่าก็จะสามารถเข้ามาภายในนี้ได้ เพราะว่า ข้างในก็น่าจะเป็นพวกไดโอดบิดท่านผู้ชม ก็จะมาทำการเรียงกระแสใหม่ ให้เป็นไฟ ดี ซี อีกเหมือนเดิม เดี๋ยวจะเราเอาจะเอาตัวนี้ครับท่านผู้ชมมาลองดู ว่าเครื่องจะทำงานได้ปกติไหม ถ้าหากว่าได้เราก็อาจจะใช้ตัวนี้เลย แต่ถ้าหากว่ามันใช้งานไม่ได้หรือว่าแอมไม่พอท่านผู้ชมนะ เราก็จะมา ดี ไอ วาย ข้างในใหม่ โดย เราจะเอาชุด Rectify ข้างในเนี่ยออก แล้วต่อไฟตรงเข้าไปเลย แต่ตอนนี้จะเราจะมาลองเครื่องครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง มันจะ สมบูรณ์เหมือนเดิมหรือเปล่า โอเคครับท่านผู้ชมก็ดูหาดูตั้งนาน ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโชว์ด้านข้าง ตัวนี้ก็น่าจะเป็นวอลลุ่มในตัว power ลางๆท่านผู้ชม โอเค เราจะมาเสียบปลั๊กลองนะครับ อ่า เปิดเครื่อง อ่าโอเคครับท่านผู้ชม ก็จะมีไฟเขียวโชว์ด้วย ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ฟังเสียงแล้วท่านผู้ชม อืม ฝั่งซ้ายท่านผู้ชมนะ อ่าดังฝั่งขวา ซ้าย ขวา ฝั่งขวาไม่ดังท่านผู้ชม ฝั่งขวาไม่ดัง ขนาดที่แตะท่านผู้ชมนะ อืม ฟังแล้วไม่มีเสียงเข้าท่านผู้ชมตัวเนี้ย เราก็น่าจะสันนิษฐานว่า เอาง่ายๆก่อนก็คือน่าจะคงจะน่าจะเสียหรือว่าสายขาด ส่วนตัวนี้ ปิดก่อน ตัวนี้สายเข้า สายเข้าสายเข้า ไฟ มานี้มาเข้าเครื่องตัวนี้ ถ้าจะมาสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์ตัวนี้ต้องสั่งงานทีหนึ่ง สุดสัญญาณ เดี๋ยวเราจะเช็คดูครับว่า สายสัญญาณนี้ขาดไหม หรือว่าลำโพงขาดไหมเราจะเช็คตัวที่ง่ายที่สุดก็คือลำโพง เดี๋ยวเราจะแกะลำโพงซ่อมครับท่านผู้ชม หรืออาจจะเป็นสายสัญญาณก็จะมีสองส่วน ที่เราจะเช็คก่อนง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปรื้ออะไรมากมาย คราวนี้เราก็จะมาเช็คส่วนที่ง่ายก่อนนะท่านผู้ชม ก่อนที่จะ เช็คส่วนต่อๆไป เราก็จะมาวัดโอห์มของ ลำโพงครับ วัดโอห์มเลยครับหรือจะวัดเสียงปี๊ดก็ได้ จะเห็นได้ว่า จะไม่ขึ้นค่าใดๆทั้งสิ้นนะท่านผู้ชมเนี่ย น่าจะลำโพงขาดตัวนี้ แต่จะให้ชัวร์ท่านผู้ชม เราจะลองหาลำโพง มาต่อดู หาลำโพงแป๊บนึงครับ ผมได้ลำโพงเก่าตัวนึงละ เราลองเอาตัวนี้เสียบ ฟังดูก่อน คราวนี้เราก็ จะเทสเหมือนเดิมท่านผู้ชม ถ้าหากว่าไม่มีเสียงมาเราก็ถึงจะมาไล่ดูว่าสายสัญญาณ จากตัวเนี้ย มันขาดไหม แต่เมื่อกี้ ลำโพงเสียงเบสหรือว่าตัวซับเนี่ยมันยังมีเสียงฮัมอยู่ สายสัญญาณน่าจะไม่ขาด หรือพูดง่ายๆอีกทีนึงก็คือถ้าหากว่า ส่วนที่ ลำโพงเนี่ยถ้าหากว่ามันขาดแล้วเอาตัวใหม่ไปต่อเนี่ย แล้วเสียงฮัมหรือว่าเสียงเสียงที่เราแตะสัญญาณเนี่ยสัญญาณรบกวนมันมีมา ก็แปลว่าลำโพงนี้ขาดแน่นอนแต่เราจะเปิดครับ อ่า อ่าซ้ายนะครับ ขวา อันนี้ก่อน แตะโดนครับ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมเนี่ย อ่า อาจจะเห็นไม่ชัดเจนท่านผู้ชมเดี๋ยว เอาตัวนี้แล้วกัน จะสังเกตง่าย หากเราแตะครับท่านผู้ชมไอ้ฝั่งเนี้ย ซ้าย ฝั่งขวา อ่าครับท่านผู้ชม แปลว่าลำโพงตัวนี้ขาดแน่นอน ก็จะเป็นการเช็ค ตัวง่ายก่อน ถ้าหากว่า มันยังไม่เด้งท่านผู้ชม แต่ ถ้าหากว่ามันยังไม่เด้ง เราถึงจะไปดูสาย ก็น่าจะสายสัญญาณก่อนท่านผู้ชม จากสายสัญญาณ แล้วลำโพงยังไม่ดังอีกเราถึงจะไล่ตามไปเรื่อยท่านผู้ชมเนี่ย ไล่ตามสายไปไปจุดหาตัวเครื่องเนี่ย มันก็จะมี ข้างในก็จะเป็น ไอ ซี น่าจะเป็น ไอ ซี แบบ ไอ ซี ขยายน่าจะมีสัก สามตัว หรือบางทีอาจจะมีตัวเดียวก็ได้ แต่ถ้าหากว่าตัวนี้มันไม่ดังเราก็ถึงจะมาแกะตัวนี้ดู ซึ่งการแกะก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเราก็ต้องมา จากสายไฟเนี่ย เสียบตัวนี้ปิดเปิด ไฟไปเลี้ยง ไอ ซี ไหม ถ้าหากว่าไฟไม่ไปเลี้ยง ไอ ซี เราก็ต้องไล่ย้อนกลับมาท่านผู้ชม อ่ะ ไล่ย้อนกลับมาจากตรงตำแหน่งเนี่ย หากไฟเลี้ยงมารอที่ตัว ไอ ซี ข้างใน เราถึงจะมาไล่ดูสัญญาณแบบเมื่อกี้ท่านผู้ชม เราก็ไล่ตามไปเรื่อย จริงๆการซ่อมตัวนี้ก็ไม่น่าจะยากท่านผู้ชมนะ และอีกอย่างกรณีหนึ่งเผื่อว่าท่านผู้ชม มีอาการที่ว่าเวลาเร่งเสียงนะท่านผู้ชมเนี่ยเร่งเสียงไม่ว่าจะจุดใดก็ตาม อ่าลองปิดก่อน ไม่ว่าจุดใดก็ตามเนี่ย ถ้าว่าเร่งปุ๊บแล้วมันดัง ดังโคแคกโคแคกหรือว่าขาดหายเนี่ยก็เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เอา ตัวนี้ก็จะเรียกว่า วี อาร์ หรือ volume นั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็ เลือกซื้อให้เหมือนเดิม ไซส์เดิมเพื่อที่จะเข้าบล็อกตัวตัวเดิมได้ ก็จะมี วี อาร์ นี้หนึ่งตัวหากว่าอาการมันลักษณะคือมันเร่งแล้วมันเสียงขาดขาดหายส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันเสียงเบส ถ้าหากว่าขาดขาดหายแล้วก็จะมาเปลี่ยนเอา โอเคครับการซ่อมก็ถือว่าไม่ยาก เดี๋ยวเราจะมาวัดดูตัวใหม่ครับว่าอาการมันเป็นยังไงมันจะมีโอห์มขึ้นไหม อ่าถ้าเป็นนะก็จะมี โอห์มขึ้นนั่นเอง อ่าโอเคครับ ตัวนี้ก็อาจจะวัดต่ำกว่านิดนึง แต่ก็ หาไม่ได้ท่านผู้ชม ก็เปลี่ยนก็น่าจะพอฟังได้ ก็ลองเช็คเบื้องต้นดูก่อนนะท่านผู้ชมเพราะบางครั้งก็อาจจะเสียไม่เยอะอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม คลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ